BADno064 ตอนไสยเวทสีม่วงของ Xตร้า ใครชอบก็กดติดตามด้วยนะ ไปกันเลย เฮ้เพื่อน
ว่าไงครับ
เดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะให้ทุกคนดูว่าเราเป็นสายเลือดใหม่คือสายเลือดอะไรรู้ไหม เดี๋ยวเราจะบอกให้นายรู้แค่คนเดียว
คือสายเลือดอะไรอ่ะ
มันก็คือสายเลือดไสยเวทสีม่วงโกโจของเรา
โอ้เราเหมือนเราเคยดูจูจูไคเซหรือมหาเวทผนึกมารเนี่ยนายใช้ท่านี้ได้เลยเหรอโคตรเจ๋งเลยเดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะดูนะ ไอ้สองเพื่อนคนนี้มันนั่งคุยอะไรของมันวะ
กูไม่อยากเรียนแล้วอยากไปเรียนอย่างอื่นว่ะ ตัดภาพไปตอนเที่ยง
เพื่อนว่าแต่ใส่หมวกมาทำไมอ่ะ
ก็เราจะใส่อะไรเราก็เรื่องของเราน่ะ ซึ่งฉันสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ขออาหารมาให้เราซะ โอ้พิซซ่ายักษ์มา
ไม่อยากจะเชื่อเลยกินกันเถอะ
10 นาทีผ่านไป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  อร่อยจัดเลยว่ะเพื่อน
ก็จริงนะมันโคตรอร่อยเลยอ่ะเดี๋ยวเราบอกพนักงานดีกว่า
พนักงานไม่ได้มาเสิร์ฟให้เราเรา กินเราเสกกินเอง
ไอ้นี่มันโคตรสุดยอดว่ะ
ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยว่าจะเป็นคนมีพลังพิเศษสามารถเสก กินได้เสกอะไรก็ได้ คือทำอะไรได้ตามใจชอบเลยโคตรเจ๋งว่ะ เดี๋ยวเราจะไปเป็นเพื่อนสนิทของเพื่อนพอ EP หน้านะ โอเคเดี๋ยวจะโชว์พลังแล้วนะตัดภาพไปกัน มึงเรียกกูมาทำไม
มึงเรียกกูมาทำไม
เอาล่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าเรียกมาทำไมก็เพราะจะเรียกมาโชว์เดี๋ยวฉันจะโชว์พลังให้ดูว่าพลังโกโจฉันเป็นยังไง โยนหมดทิ้งแม่ง พลังไสยเวทสีม่วง และหลังจากนั้น เอ็กซ์ตร้าก็จะใช้พลังแล้วมันจะเป็นไงมาดูกัน โอ้โคตรเท่เลยพลังโกโจอ่ะ
เจ๋งสุดๆไปเลยลุงเอ็กซ์ต้าเราขอเป็นเพื่อนนายนะ
อย่าพึ่งมันยังสามารถทำอะไรต้องได้หลายอย่างได้ด้วยเดี๋ยวฉันจะเอาเพื่อนรักมาเป็นเป้าให้นะ
มาฉันต้องโดนเอ็กซ์ต้าฆ่าแน่
ลูกบอลสีม่วงสีฟ้า เรียบร้อยเพื่อนกระเด็นตายไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวสัก10 ชั่วโมงก็ฟื้นมาเองแหละ เออจริงหมู่บ้านเรา ใช้เวลาแค่10 ชั่วโมงก็ฟื้นละ
ไว้ชาติหน้าเจอกันนะโซโล
โอเคฉันกลับร่างไปเหมือนเดิมละ หมวกมีนกลับมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะโชว์อีกทีนะ พลังอีกที แปลงร่าง สีแดง เอ้ยตัวติด เรียบร้อยเหลือแค่นายแล้วล้มใต้ตายซะ จงเตรียมล้นรับท่าใหญ่ของฉันไป สีม่วง โอเค ปลิวกระเด็นหายไป3คน ฉันนี่มีพลังโกโจและมันโคตรดีจริงเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับ จบไม่มี EP 2 ปลด ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตาม